มั้งโอเคโบลอสน่าจะอุ่นเครื่องเสร็จละเข้ามาตีเมสกาผม คอยดูนะ อ้าวซามิแมนเฉยเลย <laughs> โอ้นายมันมีเกิดใหม่เสียเวลาน่ะนี่มัน passive สุดยอดของเมสกาเลยนะทุกคน เฮ้ยผมไม่ได้เล่นเมสกาละแบบว่า passive สุดยอดนะฮะทุกคนโอเคปะเอาไปที่ตั้งค่าพลังแฝงเนาะแล้วก็ไปที่เมสกาฮะ
Okay.
โอเคแล้วกดบวกแล้วก็กดใส่ไว้เลยฝังลงไปเออนั่นแหละโอเคงั้นเราก็ไปเจอกันในเกมเลยนะโอเคงั้นบวก เอช พี ไปด้วยฮะบวกสองเปอร์เซ็นต์โอเค ไป battle โอเค เจอใครเนี่ยโอ้สี่สิบ สบาย <laughs> ซอมบี้แมนก่อนเลยฮะตัวแรกผมไม่เล่นแต่คอซอมบี้แมนนะช่วงเนี้ยเกียร์โลเอ้ยกาโลฮะ แล้วก็เมซากะเนาะขาดไม่ได้เลย ตัวเด่นของงาน <laughs> speed น่าจะน้อยฮะฝ่ายตรงข้ามเลือกตัวก่อนเนาะโอเค เซนเหรออ๋อน่าจะชื่อว่าเซนฮะเซิร์ฟสองร้อยยี่สิบเอ้ยสองร้อยสอง อืมนานไม่ต้องเลือกตัวนานนะเพราะว่าไงผลมันก็รู้อยู่แล้วมีการโล่บัวร้อนแล้วก็กระหวานฮะ โอเคเอาไมทำแบนไปด้วยเป็นแท้งแล้วก็ซิลเวอร์แฟงฮะ จีนอล่างสอง โอเค นายไม่ต้องเลือกตัวนานหรอกไงผลมันก็รู้อยู่แล้วว่านาย ต้องแพ้แพ้เรา <laughs> เลือกตัวอะไรก็มาเลย แต่ผมไม่เอาเจโรเจโร่มานะ เพราะว่าผมเล่นคอซอมบี้แมนเนาะ อืมโอเคโกเอสึแล้วก็ซิลเวอร์แฟงฟินิกแมนเนาะ นี่เป็นไง อืมเอามาไปครบตัวนะประเด็น <laughs> ไปไปเริ่มเถอะ อืมเอาเมสกาไว้แท้งนี่แหละโอเค ว่า ulti คือมารับ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคปะ อืมฝั่งเราเปิดก่อนนะฝั่งเราฝั่งแดง แล้วเนี่ยเราก็ ทำการสังหารเออเป็นไง อืมโดนตีมาฮะแล้วก็ลาเซนโชเคคู่ นายพลาดแล้วที่นายไม่เอาจีนอร่างสองมาอืมเป็นไง โอเคงั้นก็ปล่อยหมัดไปเลย อืมเป็นไงล่ะ โอเคนะทุกคนก็ฝึกโอเคเอ้ยโอเคสื่อฝั่งนั้นไปโจมตีใส่ซอมบี้แมนอืมหมูเลยน่ะไม่ใช่แค่ตัวเดียวเราไล่หัวไปฮะ แล้วฝั่งนู้นก็ ตีธรรมดามาไม่มีมานานแล้วโอเค จิบจิบหน้ากระบองเหล็กตีใส่ซิลเวอร์แฟงห้าลงไปนอนเรียบร้อยฟินิกแมนฟินิกแมนก็ตีธรรมดามา ฝั่งนู้นเรียกว่าต่อจากนี้ไปก็คือตีธรรมดามาฮะเพราะว่ามานานหมดแล้ว <laughs> นายน่ะทำอะไรซอมบี้แมนเราไม่ได้หรอกนะเมสกาได้เวลาแล้วร้อยคมหนาม เอาไปกินซะ อืมอืมเป็นไง อีตัวโมโยเลย <laughs> แล้วก็ซิลเวอร์แฟงตีธรรมดาไปฮะอืม แล้วก็หน้ากากหมาฝั่งนู้นมาตีใส่อืมซอมบี้แมนละ นายตีใส่ซอมบี้แมนเราก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ นายควรเลือกตีตัวอื่นมากกว่าสามารถแค้นเลือดไปเลย อืมตายซะฟินิกแมนต้ม <laughs> เดี๋ยวมาฟื้นคืนชีพมาใหม่ อืมแล้วไล่ตีมาฮะแต่ว่าไม่ขนามือหรอก ลาเซนโชเคคู่ ต้ม นายมีฝีมือแค่นี้หรือ โบลอโบลอฝั่งนู้นเครื่องของขึ้นนะฮะทุกคน อืมหน้ากากหวานไปแล้ว จากนั้นก็ ตีบาฮาไลเงามา แล้วโดนตีคืนไปฮะ กาโร่ล่ะ ตีธรรมดามาฮะ ไม่ทำแบท่าหวดหนึ่งทีก็น่าจะตายมั้ง อืม เป็นไง โอเค เรียบร้อย ตายจริงด้วยติแมนก็ จิธรรมดามั้งเคโบลอสน่าจะอุ่นเครื่องเสร็จละ เข้ามาตีเมสกาผม คอยดูนะ อ้าวซามิแมนเฉยเลย <laughs> โอ้นายมันมีเกิดใหม่เสียเวลาน่ะโถ่เอ้ย เราแนะนำนะว่านายอ่ะเอาคืนไปเถอะ ปีศาจแล้วนะที่นายทำกับซอมบี้แมนเราเมื่อกี้สมันแค้นเลิศ ตุ้มโอเค บอกแล้วไง นายสู้เราไม่ได้หรอกงั้นวันนี้ก็มีมานี่ฮะ